ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิดนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ของ GDH เรื่องอ้ายคนหล่อลวงนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราตามมาถึงขอนแก่นเลยนะคะ ตามมาถึงโรงแรมขนาดนี้เพราะอะไร เพราะคราวที่แล้วได้ยินแต่เสียงไง คราวนี้ดิฉันก็เลยแต่งเต็มยศขนาดนี้นะคะ เป็นพนักงานโรงแรมนะคะ เพราะรู้มาว่าณเดชน์อยู่ในห้องนี้ค่ะคุณ มาดูกันดีกว่าว่า แบบที่ทำอะไรอยู่ในห้อง ขออนุญาตทำความสะอาดนะคะ ใช่ ใช่จัวจัว ณเดชน์
หืม เฮ้ย คุณเป็นใครครับ คุณเข้ามาที่นี่ไม่ได้ครับ
เออเป็นเป็นพนักงานไม่ครับ
ถ้าคุณมาทำงานที่นี่จริง ผมต้องรู้แล้ว ผมคือพี่แซม แซมสั้น เป็นคนดูแลที่นี่อยู่ อ่ะ ออกไป ออกไป ออกไปเลย ออกไปเลย ไปไปคุณไปคุยงาน เดี๋ยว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  จำไม่ได้เหรอเนี่ยใคร
ไม่ได้เลย
ต่อเต่า
เต่าสมชายไง
เป็นแค่นี้ เป็นไม่ใช่ไง ไม่ใช่ต่อเต่า
ต่อเต่า
เอาใหม่
พี่ตุลบอดี้สแลม
จะออกไปแตกขอบอะไรนะไม่ใช่
ชัวร์คนนี้แน่นอนแต่งตัวแบบนี้ใส่สูทแบบนี้
อืม
ตู่
เฮ้ยเดี๋ยว ตู่ไหน
ตู่ปะ
ตู่ เต๋อเต๋อเต๋ออะไร เต๋ออะไร เต๋ออะไร
เต๋อฉันทวิ
สวัสดี
พี่เต๋อฉันทวิชช์นะคะ
เฮ้ยเหี้ยเลย
เปลี่ยนลุคเยอะมาก
แน่นอนเยอะมาก
ทำอะไรบ้างเรื่องนี้คะ
เรื่องนี้เยอะมาก เรื่องนี้อันดับแรกเลยคือเราทำให้ผมเป็นทรงนี้ก่อน
ทำอะไรอีกคะ
นี่ฮะ
นี่หนูเห็นหนูเห็น
ทำให้ฟันห่าง ฟันห่างนี่คือเพราะว่าจะมีมีมีผลกับเรื่อง เพราะเราต้องพูดสอเสือสอบรสีสอสลาอะไรเงี้ยแล้วให้มีน้ำลายกระเด็นด้วยสอเสือฝาฝาสอเสือฝาฝาเงี้ย
เออจริงจริงหนู
ฝาฝาฝาเสืออย่างเงี้ย
หนูเชื่อแล้วขอบคุณ
นั้น
ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ แต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
เอาจริงๆเลยนะ
อืม
มาหาณเดชน์
จริงป่ะ เนี่ยกำลังจะเข้าฉากณเดชน์
จริงเหรอ
เออ
เอาจริงๆ
ไปไหมล่ะเอาไปไปตามมาดิตามมาดิ
พี่ไม่เข้าสารแล้วหนูไปเก็บของแค่นะณเดชน์คุกิมิยะ ในที่สุดวันนี้ก็ได้เจอ เขิน ไป คุณพี่ มีคนอยู่ข้างในอะค่ะ มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ คือว่ามาจากกรุงเทพอะค่ะ มามาหาณเดชน์นะคะ ยังไม่ได้เจอหน้าเลยค่ะ ณเดชน์นะคะ มาหาณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์
อ้ายคนหล่อลวง วันนี้ในโรงภาพยนตร์